เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพและนิตยสาร BrandAge Essential นะคะ โดยในวันนี้นะคะทุกท่านจะได้รับฟังการบรรยายกรณีศึกษาชั้นนำนะคะ จากบริษัทชั้นนำของประเทศได้แก่ MK AIS และ Webteen ค่ะ ค่ะ ในการสัมมนาในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของบริษัทชั้นนำทั้ง 3 บริษัทนะคะ มาถ่ายทอดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์นวัตกรรมสินค้าและบริการนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้บริโภค ในยุคปัจจุบันที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในปัจจุบันนี้การพัฒนานวัตกรรมที่เข้ามาสอดรับกับการใช้ของ จากการใช้ชีวิตของผู้บริโภครุ่นใหม่เนี่ยมีเนื้อหาเป็นมายังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รับฟังกันนะคะ ค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญดร.มัทนาสารติวัฒน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะขึ้นกล่าวเปิดงานและกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะท่าน ผู้บริหาร ท่าน คณาจารย์ท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านผู้แทนของ BrandAge ท่านผู้บริหารของ BrandAge ขอต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอีกวาระหนึ่งนะคะ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ Innovation นะคะนวัตกรรมความคิดเพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนซึ่ง เป็นความร่วมมือนะคะในเรื่องการบริการวิชาการแก่สังคม ระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับนิตยสาร BrandAge Essential ซึ่งเป็น partner ในการจัดบริการวิชาการลักษณะนี้มาเป็นระยะระยะท่านซึ่งเป็นแฟนคลับนะคะของรายการลักษณะนี้ก็จะเห็นว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาเราพยายาม จัดให้ได้มีโอกาสได้พบกับท่านผู้บริหารผู้ที่มีประสบการณ์มีความรู้ในเรื่องนี้อย่างจริงจังเพื่อจะได้นำเอากลับไปเป็นประโยชน์ในการเสริมธุรกิจของท่านนะคะ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าการแข่งขันในโลกธุรกิจปัจจุบันนี้เนี่ยความเปลี่ยนแปลงมีอย่าง รวดเร็วแล้วก็มีความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่ชนะการแข่งขันก็คือผู้ที่สามารถที่จะมีศักยภาพ ในการปรับตัวแล้วก็นำความคิดต่างๆนะคะที่เป็นความคิดสร้างสรรค์มาประยุกต์ใช้เพื่อตอบสนองความต้องการแล้วก็เป็นการสร้างคุณภาพเพิ่มให้กับลูกค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งรวดเร็วนะคะจนคู่แข่งนะคะตามไม่ทัน ความรวดเร็วของเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นเนี่ย ไม่ยากนะคะที่จะทำให้บริษัทซึ่งมีความรู้ความเข้าใจสามารถพัฒนาขีดความสามารถ ให้ทัดเทียมกับคู่แข่งได้ แต่ก็ย่อมจะต้องมีวิสัยทัศน์มีการเปิดโอกาสกับตนเองในการที่จะพบปะผู้รู้ผู้เล่นแล้วก็รวมทั้งพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆนะเพื่อที่จะนำเอาไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ในปัจจุบันนี้เองก็ต้องยอมรับว่านวัตกรรมนี้เป็นสิ่งที่พนักงานทุกคนเนี่ยก็มีความ ใส่ใจนะคะแล้วก็ ทุ่มเทแล้วก็อุทิศทั้งกำลังสมองกำลังกายกำลังใจ เพื่อจะทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดกับบริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นฟังดูโดยทั่วไปนั้นก็เหมือนง่ายนะคะคือ มีความทุ่มเท แล้วก็มีความเอาใจใส่แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแต่ว่า จากการที่ทางผู้จัดเนี่ยได้ ชี้แจงเนี่ยบอกให้ทราบว่ามันมีงานวิจัยที่พูดถึงว่าบริษัทเนี่ยมีเพียงแค่ 20% ของบริษัทนะคะที่สามารถดำเนินงานหรือดำเนินนโยบายที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถจะเสริมสร้างศักยภาพในการแข่งขันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เพียงแค่การศึกษานะคะแล้วก็การพยายามที่จะต่อยอดยังไม่พอนะก็คือจะต้องพยายามให้เราเป็นหนึ่งใน 20% นะที่สามารถจะนำเอานวัตกรรมนั้นไปพัฒนาให้สามารถจะ พัฒนาแข่งขันกับ คู่แข่งได้อย่างทัดเทียมนะคะ ดังนั้น ในเรื่องเกี่ยวกับการที่มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนนะคะแล้วก็ ให้ความสำคัญกับ Creative นะจนเรียกว่าเป็น Creative University นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ อยากที่จะจัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้เพื่อบริการวิชาการสู่สังคมนะคะในหัวข้อซึ่งในวันนี้นะคะท่านก็จะได้มีโอกาสได้พบกับท่านวิทยากรแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะคะก็จะคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับ Innovation แล้วก็นำเอา Innovation ที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์นำเอามาใช้เพื่อให้เกิดความได้เปรียบนะคะในการ ทำงานแล้วก็การพัฒนาองค์กรของท่านยังก็คิดว่ามหาวิทยาลัยก็ได้รับเกียรตินะคะจาก partner นะคะก็คือนิตยสาร BrandAge Essential ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ที่ เป็น ผู้เล่นผู้รู้นะคะในวงการนี้มีทั้งในภาคของวิชาการซึ่งเป็นท่านคณบดีนะคะของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเองแล้วก็รวมทั้งท่านผู้เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วก็รวมทั้งท่านซึ่งมีประสบการณ์จากเรื่องนี้โดยตรงนะคะมาช่วยให้ความรู้ก็ขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะไว้ณที่นี้แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ สนุกสนานนะคะได้รับความรู้แล้วก็สามารถนำเอาไปปฏิบัติได้จริงอย่างที่คณะผู้จัดมีความตั้งใจไว้ทุกประการค่ะก็ขอถือโอกาสนี้เปิดงานเสวนาณโอกาสนี้นะคะก็เสวนานั้นก็ ภายใต้นะคะ ชื่อเรื่อง Innovation 3.0 นะคะนวัตกรรม ความคิดเพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนณบัดนี้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบคุณดร.มัทนาสารติวัฒน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นอย่างสูงค่ะและในลำดับต่อไปนะคะเราจะเริ่มต้นงานสัมมนาด้วยการเสวนาถึงแนวคิดในความร่วมมือทางการพัฒนานวัตกรรมระหว่าง MK Restaurant และมหาวิทยาลัยกรุงเทพโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ คุณสมชายหานจิตติเกษมรองกรรมการผู้จัดการบริษัท MK Restaurant จำกัดค่ะ ดร.วุฒิพงษ์วราไกรสวัสดิ์คณบดีคณะวิศวะ โทษค่ะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐภพ นิ่มปิติวรรณคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ อาจารย์อัครพงษ์เอกสิริอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ค่ะและผู้ดำเนินการเสวนา ของเราในวันนี้นะคะคืออาจารย์นราธิป อ่ำเที่ยงตรงอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านประธานในพิธีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพท่านดร.วัฒนาสันติวัฒน์นะครับท่านผู้บริหารนะครับ Brand Age Essential นะครับแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ตื่นเต้นเล็กๆนะครับที่ได้มานั่งนะครับกับนักวิชาการนะครับ รุ่นใหม่นะฮะแล้วก็ได้มานั่งกับผู้บริหารระดับสูงนะครับของบริษัทนะครับที่เป็น Service Firm ที่อยู่ในใจของพวกเราเป็นอย่างดีนะครับก็คือ MK นั่นเองนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับดังที่ท่านอธิการบดีท่านได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์นะครับจุดยืนของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนั้นก็ถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกนะครับที่ได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าจะเป็น Creative University นั่นเองนะครับคราวนี้ Creative นะครับเกี่ยวข้องอย่างไรกับนวัตกรรมนะครับทุกท่านก็ทราบดีแล้วว่านวัตกรรมบางส่วนนั้นนะครับจะเริ่มจากความคิดสร้างสรรค์นะครับที่ไม่มีกรอบนะครับแต่ก็อยู่ในกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับที่พอที่จะนำไปพัฒนาและปรับปรุงได้นั่นเองนะครับในวันนี้ case study แรกนะครับกับผมให้ขออนุญาตเรียนนำเสนอทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนะครับ พัฒนานะครับ หุ่นยนต์นะครับเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมบริการนะครับของมหาวิทยาลัยกรุงเทพร่วมกับบริษัท MK Restaurant นั่นเองนะครับก็ต้องวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากทุกท่านนะครับดังที่ท่านพิธีกรได้เรียนเชิญมาแล้วนะครับเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะครับว่า เรื่องของการเรียนการสอนนะครับในวันนี้เราก็ได้มี ท่านผู้เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เพื่อใช้ในนวัตกรรมนะครับมาอยู่กับผมด้วย3ท่านนะครับเริ่มแรกก่อนเลยดีกว่านะครับเรียนถามท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับท่านดร.วุฒิพงศ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนที่เป็นนวัตกรรมนะครับของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับอาจารย์ครับทำอย่างไรนะครับเด็กถึงจะมีความคิดเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์ได้ครับอาจารย์
ครับ ก่อนอื่นนะครับผม ส่วนตัวนะครับคิดว่าเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของ ทุกคนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้นะครับมันจะถูกดึงออกมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในลักษณะเรื่องของการเรียนการสอนนะครับที่ ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับอย่างที่บอกคือว่าอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับมันต้องเกิดมาจาก บรรยากาศในห้องเรียนก่อน
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนการสอนที่เน้นให้เราคิดนะครับนะคิดอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับนะจะเป็นการเรียนการสอนที่ ได้รับการที่พิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะที่กระตุ้นให้ นักเรียนนะครับหรือผู้ฟังในห้องเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจบทเรียนแล้วก็สามารถที่จะคิดต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับนะผมเชื่อว่าผมเป็นหนึ่งในกลุ่ม ของเรียกว่าเป็นนักเรียนรุ่นเก่าแล้วกันนะนักเรียนรุ่นเก่าคือ